เหมือนกับที่โต๊ะทำเลยอ่ะ
โอ้ย
เห็นไหมพี่กาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เมียทำให้ใช่ไหม
เราว่า
ไม่ใช่นะไอ้ดอกเนี่ยคือให้ไอ้ข้างในอ่ะไม่ใช่
ครบครบแล้วใช่ไหม
ไม่หนักอ่ะวางก่อนได้ไหม
พี่เด่นนะพี่เด่นนะ
เห็นอยู่ว่าแสงโสมเลยสีขาวอ่ะดูก็รู้
ไปอยู่ฝั่งนู้นเลย
เนี่ยผมเห็นเนี่ย
เร็วเร็ว
เป้านั่งเป้านั่ง
โอ้
เป้านั่งเอฟนั่ง
stand up เลย stand up
ขนาดไหนด้วยกัน
เราไม่ถึงอ่ะเราที่ฉันยืนกันอ่ะ
อ่ะ
จะเป็นกางเกงในหรือไงสักอย่าง
ยืนยืนแต่ยืน
ยืนแล้วนี่
เมื่อยเนี่ย
อันนี้ยืนแล้ว
เอาใหม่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 ตั้งแต่แรกเลยเอาใหม่ตั้งแต่แรก
สามสอง
พี่เก่งยืนนี่
วางไปเลย
หนึ่งสองอีกนิดนึงหนึ่งสอง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มันจะเป็นโหลแล้วนี่เรามีทุบพี่
เออทำไมเอาเร็วอ่ะ
อีกนิดนึง
พี่เด่นนะพี่เด่นนะ
พอแล้ว
เออพี่เด่นไปไหน
พี่เด่นมายัง
พี่เด่นกลับแล้วเหรอ
อ้าว
นั่นไงแกโมโหพี่เขาอยู่ผมรู้
แล้วของพี่เด่นได้ให้ให้
ให้
คนนั้น
ให้
ฝากไว้แล้วฝากไว้แล้วฝากคุณโอ้ไว้แล้ว
เลย
ให้ให้พี่นี่แหละ
เริ่มที่ของพี่เด่นเลยไงเริ่มเลย
แล้วเด่นให้พี่ใช่ป่ะแล้วพี่ก็ต้องให้ต่อให้
อ้าว
เอาเดี๋ยวนะ
ให้แล้วอ๋อพี่เด่นให้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ได้กันเองเหรอพี่
ได้กันเอง
ได้กันเองให้เด่นเขาบอกว่าเขาเก็บของณเด่นไว้ให้ณเด่นด้วย
ไม่ณเด่นให้โป้งแล้วโป้งได้ใครโป้งให้คนนั้นใช่ไหม
ใช่
ก็ต่อเลยแล้วกัน
โป้งได้ใคร
แล้วผมได้พี่เด่นอ่ะผมต้องให้พี่เด่นไง
แล้วแกต้องให้พี่เด่นไง
ผมไม่ให้
ต่อไม่ได้เลย
เอาพี่กินไปไหนอ่ะ
ไม่ได้เลย
กินเข้ามาแล้วนะหลบอยู่ในใต้โต๊ะเปล่าเฮ้ยกินเข้ามาแล้วจริงถือกระเป๋าถือถุงเดินมา
ของของแกนี่พี่อ้าว
เดี๋ยวมาเยี่ยวนะ
ห้องน้ำ
เอาแล้วแล้วพี่โป้งต้องแกะก่อนสิว่าพี่เด่นอะไรให้อะไรพี่
อ่า
แบรนด์อย่างเดียว
แบรนด์อย่างเดียว
เป็นแบรนด์ใช่ไหมไหนก็ดูหน้าตาหน่อยแบรนด์ใช่ไหม
ตกลงนอนไม่นอนยังไง
แล้วก็แบบ
คือกินกินแล้วมันไม่ได้นอนแล้วพอกินเสร็จแล้วมันจะได้นอน
ไม่เข้าคอนเซ็ปต์อ่ะคือไม่ต้าไง
แบรนด์
คือไม่ได้ต้าไงของเราเนี่ยของฉันเนี่ยไม่ได้ว่าของเขา
ไม่มีใครกินตอนหลับหรอกต้องกินตอนตื่น
ไม่ได้นอน
นอน
ไม่ได้นอน
ลุกไปเจ๊เนี่ยไม่เข้า
เตียง
ขวด
ไม่ได้นอน
หัวคุยซะ
ชุดนอนเนี่ย
ถ้ากันใหญ่แล้ว
ว่ามันน่าจะเป็นเกงในนะเว้ย
เก่งเลยกินมาแล้วกินมา
นี่คือยังไม่รู้ของตัวเองเลย
อ๋อแบรนด์นอนไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนพี่เด่นเป็นคนดีเนาะ
มันเหมือนกระทิงแดงอะกินแล้วปุ๊บมันจะ
คือไม่ต้องลุ้นเลยส่งให้เลย
พี่โป้งให้พี่กีดพี่โป้งให้พี่กีดไม่ที่ได้มาก็เพราะอย่างนี้แหละ
เอาอย่างนี้เอง
ต้องแกะได้ป่ะ
น่าจะเป็นแบงค์นะ
เลยแกะเลย
น่าจะเป็นเช็ค
แกะเลยแกะเลย
มันต้องมันต้องเกี่ยวอะไรกับธนาคารทุกอย่างเนี่ย
ไม่เกี่ยวพอดีไม่มีถุงใส่เอาถุงเซเว่นมาก็เลยไม่ขอ
จำร้านนี่สินแทนที่ด้วย
คราวที่แล้วไอ้เป้าได้วิกตอเรียซีเคร็ทใช่ไหมตอนที่หนังเป้า
พี่โป้งเป็นตัวโหดอ่ะ
มึงแน่เลย
สามแผ่นร้อย
ไปเสร็จ
สามแผ่นร้อยแน่นอนผู้ชายผู้ชายด้วย
ไม่ใช่
เฮ้ยพันนี่พันนี่
ลดภาษี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเคไว้เฮ้ย
ไปก่อน
เดี๋ยว
เควาย
อะไร
เดี๋ยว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 
อันนี้ง่วงใช่ไหมก็กิน
ไอ้เนี่ยมันจะใช้ตอนไหน
อันนี้ไว้เสริมแบบว่าเฮ้ยเวลาเราร่างกายไม่ดี อันนี้เวลาไม่ได้นอนกลางคืนว่างๆไม่มีอะไรทำก็
อย่าอย่าใช้เยอะเรื่องหัวแตกเลยครับ
เวลาแบบแหวนติดก็ทา
มันเป็นลิปมันด้วยมันเป็นลิปมัน
เวลาลิปมันได้ด้วย
ร้อนดีไง
มันด้วย
อ่ากินกินกินได้ใครกินได้ใคร
แก้มตูด
ได้ได้แล้วจริงอ่ะ
ได้พี่โน้ต
โอ้ย กินไกลๆเลยเนี่ย
ทำไมห้องนี้มันร้อนครับ
ของผมมันหัก
มันหลายคนมันหลายคน
ผมบอกเลยว่าของพี่โป้งอะเด็ดทุกปีอ่ะ
ไม่ธรรมดา
วางเลยของแกเจ้าตัวไม่อยู่
ไม่ใช่ได้พี่เดนไม่บอก
มึงกะแล้วว่าจะซื้อ
ผมไปไหน
หล่อลื่น
ของแกกันก็เดี๋ยวน้องเกดได้ใคร
โอ้ยขอบคุณครับ
ได้พี่โน้ตได้พี่โน้ต
แกะแกะเลยแกะเลย
โอ้นี่แบบห่อแบบอย่างนี้อ่ะ
แกะอย่างดี
อย่างดีอ่ะ
ดูพวกนี้นี่ห่อกากมากเลยแต่ละคน
อันนี้
ตรงไหนทำตัวเองเลยนะเนี่ย
ของมันบอกเลยของมันดอกสู้กัน
ชาวบ้าน
มันภูมิใจดอกมากเลยนะ
เนี่ยนอนไม่ได้นอนก็คือห่ออยู่
ไม่เอาไม่เอาสบู่นกแก้วแล้วนะ
ปีแล้วเป็นสมุนนกแก้วกับขัน
พัดลม
อ่านอนไม่นอน
ปีที่
ถ้านอนก็เปิดถ้าไม่นอนก็ปิด
ได้ได้ของที่ชอบด้วยอ่ะ
พัดลม
สงสารอะไรหายใจได้ไหม
คือสงสารกระดาษต้องสงสาร
ตอนย้อนมากเลยอ่ะ
ว้าวประทับใจเลย
แล้วมันจะไม่ได้นอนยังไงครับ
เอานิ้วแหย่เลยครับ
ไฟช็อต ยอดครับ
ลองเลยเสียบเสียบเลย
ถ้าไม่ได้เชื่อผมไม่ไม่หาเลย
เสียบเลย
รอคนเปิดอยู่เนี่ย รอคนเปิดอยู่
เอานิ้วแหย่
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องแย่ตรงนี้หรอกแย่ไอ้ตรงปลั๊กเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องแกะเลยพี่รู้แล้ว
อาจจะไม่นอนด้วยนะ
โอเคครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหม
อ่าพี่โน้
พี่โน้ตอยากได้ใคร
อยากได้ใคร
อยากได้เพื่อนร่วม
แล้วแล้วใครอยากได้พี่ตั๊กบ้างนั่นน่ะ
อยากได้พี่เหิม
ขอบคุณครับ
พี่เหิมครับมาพี่เหิม
เอาพี่เหรอ
พี่เหิมครับ
อะไรอะครับ
อย่าถือเบาๆนะครับ ถ้าถือหนักเนี่ย
ถือหนัก
จะหนัก
อะไรอะ
แกะเลยแกะเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
พี่เหิม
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 เอาเหิมเหิม
พี่เหิม
เหิม
อะไรอ่ะ
พี่ไหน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 ก็จะออกจัดสักทีเว้ย โน้ตเอาเลยพี่
จัดใช่ไหม
ผมก็เลยช่วยด้วย
แกะง่ายเลย
ทำทำไมน้องต้องพิถีพิถันด้วยน้อง
แล้วมีร้องซีดด้วยอ่ะ ตอนเปิด
ซีดเลย
ยังไม่เห็นของร้องอะ
อะไรหนีบมือ
อย่าสั่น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 แม่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะมีฝาด้วย
ที่เขียบุรี
ทอย
แก้วบวกกาแฟ
เทอร์โบ
กาแฟช่วย
ไม่แน่นอน
ได้ข่าวว่าไม่ลงทุนนะไม่ยาก
นี่อันนี้ อันนี้ลาเต้นี่นอนได้ อันนี้ดาวคอฟฟี่
อันนี้เอามาจากเรา
อย่าไม่คิดเลย
พี่น้าทำไมพี่น้าบอกยืมกาแฟก่อนนะ
เอาต้องคืนไหมต้องคืนได้ไหม
ไม่บอกว่ากินนะบอกว่ายืม
ครับ
อ่าพี่อาร์มได้ใคร
ได้พี่ลุง
พี่ลุงสี่
พี่ลุงสี่
ครั้งที่เราได้เกงในไปใช่ไหมพี่
บ้าได้
ใช้ได้ชุดนมไม่ใครได้เกงในไปวะ
ได้ใช้ไหมไม่รู้ ไม่รู้สิ
จะเหลือไหม
ไม่ได้ใช้แน่เลย
ต้องถามต้องถามพี่รุธแล้วถามพี่รุธไม่รู้หรอกต้องถามคุณเก่ง
ไปดูที่เขาอยู่เนี่ยตากเหลืองนะ
อย่าเลียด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 
โอ้ยถ้าเหลืองต้องพี่ก๊อฟนู่นไงเหลือง
ถ้ามันเหลือมากก็เอาแต่เควายไปทา
เอฟกระชากหัวมาเดี๋ยวนี้จะตก
Made in China พี่อะไรอ่ะ
ฉีกเลยครับพี่
ทำทำทำ
ไวยาก้าหรือเปล่า
บอกกับพี่ลุงมากเลยอ่ะ
ระบบสุริยะ
ถ้าลูกเล่นจะไม่ได้นอน
เอาไว้ เอาไว้ให้ลูกเล่นกับพ่อ
แล้วพี่ลุงก็นอน
ใช่ ว้าวนี่มีสีให้ทาด้วยประกอบได้ด้วย
พี่ลุงไม่ได้นอนต้องเก็บของใช่ไหม
ใช่
สีที่ลูกว่า
ไม่ให้เล่นให้น้องลุงก็เล่นกับพ่อ
เป็นน้องแล้วเอาสีไปทาแบบทากำแพงทาอะไร
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
เอ้าพี่ตั้มพี่ตั้มมาครับผม
เชิญครับพี่ตั้มมาพี่ตั้มมาจับรางวัล
แล้วตั้มไปกับเราด้วยปะเนี่ย
ไป
ไปใช่ไหม
ลุงได้ใครลุงได้ใคร
พี่ลุงได้ค่ะ
เราไปกันได้มอง
แลกของขวัญกัน
พี่ตั้ม
กล้วยค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เสียงคุณคุณ
ไม่มิดด้วยนะ
เฮียหอมไม่มิดด้วยจีจีติงแน่เลยอ่ะ
แน่เลย
ต้องใส่ด้วยนะ
ต้องใส่เลยอ่ะตอนใส่ตอนนี้โอ้มีคนละกระดาษป่ะ
ใช่
คนละกระดาษ
กระดาษไม่พอของลูกชายเลยอย่างสวยเลย
โอ้โห
รักมากเลยอ่ะ
พี่ตั้มเอาความมั่นใจนั้นมาจากไหนพี่โบน
เออเขายังไม่
อะไร
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยผมไม่ทันในใจผมแม่รู้ในใจแล้วคิดอะไร
สองคนนี้ยืนด้วยกัน
เหมือนพี่กับน้อง
โบไม่ช่วยกันพี่หน่อยนะครับ
ผมก็กลัวครับ
ผมก็กลัว
เหนียวอ่ะ
โบบอกโบกลัว โบกลัวพี่ตากี้
เห็นโบกลัว ปิ่นโต
ไม่ใช่เราทำกับข้าวไม่ต้องร้อนเหรอ
โอ้รู้แล้ว
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เวลาไปไหนเนี่ยไปอ้วกใส่
ฉันเป็นฉันเก็บ
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้หูปิโตก็เกี่ยว
พกปิ่นโต
แล้วได้พี่โจ๊ก
โอ้ยกล่องสวยอ่ะ
อะไรเนี่ย ได้ด้วยตุ๊กตายางถูก
มีเดียวกันด้วย
โจต้องใช้
เดี๋ยวยืมต่อใช้ตุ๊กตายางยืมต่อ
ด้วยยืมด้วยเลยพี่กินกระป๋อง
เอาเรียกเอาเรียกไปเก็บไป
ไอ้ตอนแรกอะเพื่อนตั้งใจจะซื้อ
ลิโคดเหรอ
แต่มันหลายร้อย
แต่ดูท่าทางแล้วมันไม่ต้องใช้
อ๋อ
ก็เลยแบบเออ
แกะยังไงวะเนี่ย
แกะทั้งนั้นเลย มันจะเป็นกล่อง
เอาคัตเตอร์พี่ลุงไหม
มันต้องเป่าลมด้วย
ใช้ฟันก็ได้
ฝ่ายพี่ตั๊กช่วยน้องหน่อยแล้ว
นี่แหละไม่ได้นอนแกะยาก
นี่แค่แก่ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้ว
โอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้โหมีใบเสร็จ
โอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยมีใบเสร็จด้วย
เออเอาไปเสร็จไปทิ้งเลยครับ
เฮ้ย
ไม่หมด
น้องกล้วยคิดดีแล้วใช่ไหม
โอ้โห
ไม่มีหมอนมันก็นอนได้
บุหรี่ด้วย
ซื้อบุหรี่ให้ด้วยอ่ะ
แล้วรู้รสด้วยนะ
ทันเลย
ไม่ซื้อแดงมาแล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่เอามาใช้ที่นี่แหละน้อง
โจ๊ก
ได้พี่เป้าครับพี่
ไอ้ยา
เมาแน่นอนเมาแน่นอน เมาแน่นอน
มันถูกใจจริงๆเลย
ปวดแบบนี้
แต่ว่าให้เราต้องกับแท่งนะ
เอ๊ะโอ้โห
ไม่ใช่แกะเลยนะกินเลยกินเลย
เย้แตกโ
โดนใจมากเลย
เผื่อมันจะไม่ใช่นะเว้ย
หนักเหรอ
ขวดเปล่า
โอ้ยของจริงของจริง
เฮ้ยผมซื้อร้านธนิยาเลยพี่
อ่ะ เป้าได้ไกล
มันหนักมากเลย
ของปลอมหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ของนานๆอันตรายมากเลย
โบ้พี่ได้โบ้
หนักแบบนี้
อันนี้ไว้นะน้อง
ไม่ใช่ครั้งหน้า
เสียดายใช่ไหมพี่
นี่มันหนักมากอ่ะ
มาก
หลายโลอ่ะ
ทางเล่าหรือเปล่าเนี่ย
มันคือ
อังรู้
มันคือ
พี่รู้
อันนี้มันแพงกล่องปะวะ
มันคือ
มันคือโต๊ะเลย
เบียร์เหรอมันคือ
ข้างในจะหลอกก็ได้ใส่หินมา
อุ้ยกีบกีบร่วง
กินไม่ได้นอน
มันคือ
กินไม่ได้นอน
ใช่ มันคือเด็กไม่ได้นอนเลย
งวกอยู่ใช่ไหม
กูรู้มึงอะแดกเยอะ
อย่าบอกว่ากินข้าวสารเลย
เล่นเมื่อวานไปกินนะฮะโอ้โหเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติม
สี่ป๊อกสี่ป๊อกสี่ป๊อก
คุณแม่ภูมิใจครับยังไม่แกะยากมาก
มันแกะยากตรงหนักนี่แหละ
เฮ้ยลุ้น
เมาแน่
เมาแน่
เอาหาเลยไม่ได้นอน ผมมีข้าวเย็นแล้วผมบอกเลยว่าโหดเลยนะ
แล้วแล้วคิดถึงน้องเอากลับบ้านมั้งอยู่วะแล้วมันจะแบกกิโลเนี่ยห้าโล
ข้าวสาร
ไม่งั้นแบ่งไว้ตักบาทอ่ะ
ให้พี่ลุงช่วยหุงให้ก็ได้นะ
ไปซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเสกมาใช่ไหม
นี่ไงเรามีปินโตใส่
อยู่นี่ก็กินวันโลวันโลเนี่ยเอากลับบ้านวันโล
พี่โมได้ใคร
บัวได้ใคร
ได้น้องหมวยอ่ะ
ไอ้ยา
เอาแล้ว
ได้กันได้กันได้กัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ไอ้ครั้งที่ไอ้ครั้งที่แล้วที่เราแซวได้กันเนี่ย
ได้กันแล้ว
มันจบมันสวยนะอย่าไปเชียร์ใครเลยอย่าไปเชียร์ใครเลย
อันนี้เป็น
อะไรวะนาฬิกาปลุก
มันใหญ่ไปหรือเปล่านั่นน่ะ
คือให้แชทไม่ต้องนอนไงให้แชท
แต่หารู้ไหมเนี่ยเก็บยากมากเลยนะอันขนาดนี้ใส่กระเป๋าเนี่ย
น้องได้ใครเหรอครับ
ใครเหรอ เอาใครเดีย
เฮ้ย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 
ต้องได้พี่กั้ง
ได้กันเอง
คุณรู้เลยแน่นอน คุณรู้แน่นอนสองตัวเอง
เสียใจมาก
เสียใจมากอ่ะไปซื้อของด้วยกัน
ไปแล้วนี่เร็ว
อะไรอ่ะแล้วมันต้องใช้
ไม่รู้ไม่รู้
น้องน้องพี่บอกให้ปีแล้วก็โดนป้าไก่ก็โดนมา
ไปด้วยกัน
เลือกเองด้วย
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 จำเลยไปซื้อจีสติงให้ชาวบ้านเขา
ความตั้งใจในการห่อ
ถามทุกวันอยากได้อะไรอยากได้อะไร
น้องปุ้ยรู้ได้ไงพี่สุดแบบนี้
ก็เก่ง
ใกล้หมดยัง
ใกล้แล้วอากาศเนี่ยใกล้แล้ว
นี่ไงพัดลมไงพัดลมไม่ได้พัดลม
ร้อนนะ
เออรถเอาพัดลมไป
เสียงเครื่องโค้ด
จะเย็นไหมเนี่ย
ยู เอส บี ด้วยอ่ะ
กว่าจะหมดนี่ที่ชั้นเซนคงปิดพอดี
จะกรีดโลดระวัง
มีไม่ไม่บอกอะให้เราแกะได้ยัง
เมื่อกี้เพิ่งเอามา
พี่กั้งต้องชอบแน่ๆอืม
ใช่
อะไรอ่ะ
ไหนหันมาทางนี้หน่อย
เราบัว
อะไรอ่ะ
เราบวย
อะไรอ่ะ
เราบัว
เราไว้เรา
มีเอาไปแกะกิน
โอ้โหกล่องยังใหญ่
เฮ้ยมันมีหลายอัน
อ๋อ
แล้วกินไปไม่หลับได้ไงพี่ว่าตัวหลับเลยเนี่ย
เคี้ยวบ๊วยเลยนะ
ต้องไปชวนคนอื่นกินไง
แล้วก็ไม่ได้เรา
อยาก
โอ้ได้พี่ก๊อฟ
อ๋อ
อะไร
ว่าแล้วนางแอบถามเพื่อนนางใหม่อ่ะนางน้องใหม่อ่ะ มันแอบถามว่าอยากได้อะไร
ป้าไก่อยากได้อะไรอ่ะ
นี่พี่รู้พี่อยาก
แหวนมั่นเหรอแหวนมั่นเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอุ้ย
ชวาลอฟสกี้เพชรชวาลอฟสกี้เลย
จริงดิ
มันคืออะไรกี้กี้
เพชรชวา
อะไรกี้กี้
ไนกี้
ไนกี้สวยว่ะ
ป้าได้ใคร
Thank you นะ
ป้าได้ใคร
ป้าได้ลิก
มันจะไม่ดีตรงนี้พี่ก๊อฟได้ผมเนี่ย
พี่ก๊อฟเห็นนะ
ป้าได้ลิกเห็นใช่ไหม
เห็น
อย่าบอก
อุ้ยเรารู้แล้วว่าอะไร
มันเป็นสิ่งที่แบบว่า
ถุงยางถุงยาง
มันหนักขนาดนี้ไม่น่าจะใช่ถุงยางแล้วพี่
ไม่แน่นะ
มันเอาถุงยางใส่ผิดไหมหรือเปล่า
ใช้ถุงยางใช้แล้วไง
วันนี้ผมยังบ่นยังบ่นอยู่เลยว่าผมอยากได้ถุงยางมากเลย
ถุงยางเสริมขนาดน้อง
อยากได้เย็นใช่ไหมโรยแป้งก่อนใช้
ใช้ดีๆนะเฟ้ย
ผมก็รู้
ใช่
ใช้เข็มเจาะแล้ว
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตฉีก
ฉีกเลย
เห็นป้าไก่นั่งเจาะเล่นอยู่เมื่อกี้
อันตรายเลย
อะไรวะ
อย่าเมื่อกี้โดนหลอกมาแล้วไม่เห็นเนาะหลังนี้
มันห่อมาขนาดนี้มันคงไม่หลอกนะ
ใช่อ่ะ
มันคือแก้วน้ำหรืออะไรตะไบ
ดูดีๆก่อน
ดูดีๆก่อน
อันนี้มันคือภายนอก
ไอ้ลูกเขามันชัดเลย
เชื่อพี่
ดูภายในแป๊บ
ผู้หญิงคนนี้อย่าไปเชื่ออะไรมาก
พี่ก๊อฟรู้ไซส์ได้ไงอะ
เอ้ยไม่ใช่
ใช้ใช้นิ้ววัดเอา ดูจากนิ้ว
เครื่องปั๊มไอ้นี่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เครื่องปั๊ม
ไอพี่มันใจมากเลยอะ
ข้างในมีอะไรน้อง
ใช้วันทัดด้วย
ข้างในมีอะไร
อ้าวแล้วหลอดอะ
อะไร
ใช่ซอสพริกเลยน้อง
วันทัด
นี่มันไม่ใช่ไปหาหลอดเอาเองนะไปหาหลอดเอาเอง
ชอบ
กาแฟ
รู้ไซส์ได้ไงเจ๊
ดูจากนิ้วเอา
พี่เลือกไซส์สี่เก้า
ว่าดู
มือไม้อ่อนเลย
ให้ดูนิ้วผู้ชาย
เนี่ย ผมไม่ดูเลยนะเนี้ยเฮ้ยใส่ได้
ใส่ได้
ลองดิลอง
ใส่ไม่ได้แล้ว
ใหญ่ไปแล้ว
ลองลองลอง
สี่เก้า
เฮ้ยรั่วเปล่ารั่วเปล่ารั่วเปล่าโดนเจาะโดนเจาะแล้วเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ถุงดิ
ลองก่อนว่าใส่
พี่ก๊อฟแล้วตอนพี่ก๊อฟไปซื้อเขาเด็กเซเว่นมองเลยเนี่ย
พี่ก๊อฟบอกเอาที่เหลือๆที่พี่ใช้นะ
ไอ้ที่บ้านมีหลายถุง
เออ
มันใกล้หมดอายุแล้วไงเลยเอามาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใกล้หมดอายุ
ซื้อไว้ซื้อไว้ให้หมาใส่
แล้วก็ปล่อยเต็มที่เลย
กำเนิดหมา
เออกูคงเดินมา
ผมผมผม
ลิกได้ใคร
ผมได้ที่กบครับ
ได้กันเองหมดเลย
ได้กันเองหมดเลยอ่ะ
น้องยังไม่ได้จริงๆหรอกมา
ใช้เลยใช้เลย
เอาจัดถุงยางไป
มือสั่นเลยอ่ะ
เลย
เอาพี่ตั้มหาย
นี่คืออ่างเปาเหรอครับ
คัสเตอร์หน่อย
นี่ของพี่กิ่งกับของกับของเรานี้น่าจะคอมโบด้วยกันได้
มีขวดเดียว
ของโพไซดอนไอ้ยะ
แล้วตอนถือมาก็ต้องแบบ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เหตุการณ์เมื่อกี้อ่านไปหมดแล้ว
อะไรอ่ะหมอนรองคอ
หมอนรองคอหมอนรองคอ
เอาไว้
ให้ลูกนะให้ลูกสาวให้ลูกสาว
ให้ลูกสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวชอบต่อด้วย
เอาต่อไป ได้ของลืมกล่องเลย เอาให้ลูกสาวให้ลูกสาว
อ่ะ กบพี่กบได้พี่เด่น
อ้าวคนรูปแล้วรูปแล้ว
แกะไหมแกะไหม
แกะเลย
อยากรู้อ่ะ
อ่ะพี่โป้แกะถ้างั้น
แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้พี่เด่น
ก็ถึงใครตอนนี้เอายังไม่ได้ใครอีก เมื่อสองคนนี้ได้กันมาอย่างถือคอนของ
เฮ้ยก๊อฟรู้ด้วย
อ๋อ
เด่นเอ้ยไม่ใช่
รู้สึกจะชอบนะ
นี่เก่งด้วย
อะไรอ่ะ
ใช่
เก่งยัง
ใส่ไม่ได้อ่ะ
ต้องรู้
เดี๋ยวนะ
คีย์บอร์ดอะพี่
อาจจะหลอกก็ได้
ไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อนี่คือ
ยังไม่รู้
แต่พี่กบเอากล่องเดียวไปไม่ใช่พี่
ข้างในเนี้ย
อะไรเนี่ย
เดียว
หนังสือธรรมะ
ไม่ต้องนอนแล้ว
โอ้โหเอาจริงเหรอพี่เอาจริงเหรอ
โอ้ยนอนแน่นอนเลย นอนเลย ตัดเสร็จเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็นอน
เรื่องนี้ควรจะ
เอาทีนี้เริ่มที่ใครต่อ
เหลือใครบ้างครับเหลือใครบ้าง
เหลือใครบ้างตอนนี้
เอฟเลยก็ได้
เอฟเลยก็ได้ไหม
อ่าเอฟเลย เอฟได้ใคร
ได้ท่านเก่งครับ ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มันน่าจะเป็นผ้าอะไรทุกอย่าง
อ่าแกะเลยแกะเลย ฉีกเลยน้องไม่ต้องสนใจอะไรเลย
เย็นนะเกินนี้ก็
ผมแนะนำให้เอาไปใช้เลยนะครับ
เอาไว้ขอขมาเมียเวลาไม่ได้หมด
น้องไม่ไม่ต้องลำมวย งัดเลยงัดเลยทีเดียว
เอาไว้ให้เมียใส่แต่กันของ
หลับเลยพี่อันนั้นหลับเลย
ไว้เองรอบเป้า
ขอบคุณครับพี่
ครับ
น้องได้ใคร
นี่ผมได้พี่เจี๊ยบครับ ทำกันบ้านมาพี่เจี๊ยบชอบกินขนมปัง
โอ้ย
เอาให้ลูกกินแล้วพี่เจี๊ยบไม่ได้นอน
ก็แค่ตายเลย
ไม่ต้องแกะแล้วนะหนุ่มปัง
อ่า
แกะแกะด้วยกินเลยกินเลย
เลย
พี่เจี๊ยบได้ใคร
น่าจะเอฟแน่เลย แล้วขนมขนมไทยนี่ของพี่ป่ะพี่
เอาก๊อฟ
อ๋อผมว่าแล้ว
เดี๋ยวนะเรื่องสองคนเลยดิ
อ่า
ได้กันเอง
เอ้า
อ่า
เดี๋ยวก็พี่
ได้เองด้วยเหรอ
แกะเลยแกะเลยก๊อฟแกะเลยอยากดู
แกะ
เราออกห้องดีกว่า
ดูของพี่เจี๊ยบมา
อะไรอ่ะ
สินค้าไอเดียกระเป๋าแต่งบ้าน กระเป๋า
กระเป๋าแต่งบ้าน
มันคืออะไรพี่เจี๊ยบ
อ๋อประเภทสินค้าแต่งบ้าน
แกะเลยแกะเลย
กล่องใส่
ได้ข่าวว่าเป็นพ่อบ้าน เอาไว้เก็บของ
กล่องนั่งได้ไหมพี่
กล่องนั่งได้
เอฟไม่น่าจะนั่ง
แต่พี่เอ็มนั่งไม่ได้
น่าจะทะลุอ่ะพี่
เออน่าจะนั่งไม่ได้
น่าจะทะลุ
น่าจะบี้น่าจะบี้มากกว่า
คือพี่เอ็มตัวใหญ่ใช่ไหมเลยทะลุใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันเล็ก อันนี้มันเล็ก ไม่ใช่เรียนตัวใหญ่
อันนี้ฝาใช่ไหม
ใช่
อันนั้นหมวกหมวก
ไม่ใช่ใส่หมวกใส่หมวก
ไว้นั่งล้างจานพี่เอฟ
ไม่น้อง
ผ้าผ้าก็ได้นะสักผ้าก็ได้
เฮ้ยผมบอกตามตรง
ไม่ได้
นี่
ขอโทษ
ผมบอกตามตรงสิบกว่าปีผมไม่เคยซักผ้าเองนะครับ
ที่เหลืออันเรื่อง
เครื่องซักให้
อ่ะสองคนนี้
แลกกันเอง
แลกกันเอง
แก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เขาบอกสละสิทธิ์
ครับ
อะไรอ่ะ
แกะพร้อมกันแกะพร้อมแกะพร้อมกันเลย
ไม่หนุกเลยอ่ะ
เอาเอานี่ไปด้วย ข้างล่างเนี่ย
เอาเหรอ
เอาไปด้วยกัน
แล้วแล้วแล้วมันเก็บไงวะนะ
พับเหมือน
อ๋อ
ต้องไปเรียนมวยไทยได้กางเกงมาแล้ว
เรานี่สายแบลเนาะ
อะไรอ่ะ
แบล
เก็บให้หน่อยดีครับ ไว้ตั้งหน้าศพ
คัตเตอร์
ผมนึกว่าเป็นฉากเป็นของลูก
ขอบคุณนะ
รู้เลยอ่ะว่าใครเลือกอ่ะ
นั่นเจ
ผมเลือกสิครับพี่
แหละ
นี่ไงผมเห็นเห็นกาแฟไง พี่ตักเห็นแค่กาแฟก็นอนไม่หลับแล้ว
แค่นี้ก็มวนท้องแล้วใช่ไหม
เหมือนไอ้โน้ตอะเหรอฮะไอ้โน้ตโน้ตดมอะเหรอแค่แค่จับแค่จับแก้วกาแฟ
โอ้ยผมแย้บมาพี่เอฟนี่พี่เจี๊ยบจังเลย
ว่าไม่ใช่เกิน
อะไรอ่ะ
โคมไฟเหรอ
โคมไฟ
ถ้าใช้ก็ไม่ได้นอนอ่านหนังสือไป
โอ้สุดยอด มีเรื่อง
ไฟเปิดพี่ยัง
อ่ะจบแล้วใช่ไหม พี่กบมีเรื่องประกาศนะครับ ว่าวันนี้พี่กบขึ้นไปคุยพี่เอ พี่เอขอต่อยหกเดือนนะครับ
ว้าว
ใช่
แล้วที่นู่นอ่ะ
เย้เย้
เครียดหลายวัน
คนที่ดีใจต้องผมไม่ใช่พี่
ทีนี้ ทีนี้ดีแท็กก็เดี๋ยวเพื่อนก็ไปเคลียร์เอง
พี่กบเลี้ยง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 พี่กบ
แต่แต่
สองมื้อที่ผ่านมา
ใช่ไหมเนี่ย
สอง
ที่หน้าพี่กบลาครับ
สองมื้อที่ผ่านมากูเลี้ยงเพื่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องฉลองหน่อย
ไอ้วันเนี้ยไอ้วันเนี้ย
ตัวใครตัวมันน้องหารเท่า
ไอ้วันนี้ที่กินไปตอนกลางวัน
เฮ้ย